Scatter มาไหม scatter มาอีกต้องมาต้องมาต้องมา scatter มาแล้ว scatter มาแล้วเจ้านกเอ๋ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วที่ ufabetclub ศูนย์พนันเกมออนไลน์เล่นง่ายได้เงินจริง ที่ยูฟ่ามีอะไรให้เลือกเล่นกันบ้าง เราไปดูกันเลย ก็จะมีทั้งเกมไลฟ์สดนะเซ็กซี่บาคาร่ารูเล็ตแล้วก็ตีไก่ แล้วยังมีเกมยิงปลาแล้วก็ยังมีเกมสล็อตเกมอื่นๆอีกมากมาย มาเรามาดูที่เกมโต๊ะเกมโต๊ะมีอะไรบ้าง เกมโต๊ะก็จะมีป๊อกเด้งไฮโลโป๊กเกอร์น้ำเต้าปูปลาแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ไม่ได้มีแค่ของค่าย เค เอ็ม นะ อาร์ ที พี จี ก็มีนะ แล้วก็ยังมีเกม e-sport สำหรับพวกสายกีฬา e-sport นะครับ ถ้าอยากเข้ามาเล่นก็เข้าไปดูกันได้เลย แต่ว่าเกมที่ผมจะมาแนะนำก็คือเกมสล็อต หลายคนก็อาจจะรู้จักโจรสลัดกันมาเยอะแล้ว วันนี้เราไปล่าค่าหัวโจรสลัดกันดีกว่า หน้าตาเกมค่าหัวโจรสลัดก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าเงิน วิธีการตั้งค่า ต่างๆนะว่าเราจะตั้งค่ายังไงให้ทุกคนพอเข้าใจคร่าวๆกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เข้ามาตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นหน้าเจ้าโจรสลัดหนวดดำ เราเดี๋ยวเราไปดูที่ค่าเงินกันก่อน ค่าเงินต่ำสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าเงินต่ำสุดจะอยู่ที่สองบาทนะ สูงสุดก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะต่อหนึ่งบิต คือเราจะเล่นเท่าไหร่ก็ได้ เล่นสองบาท สี่บาท หกบาท แปดบาท ก็คือมีโบนัสแจกเหมือนกัน โบนัสแจกง่ายมากเลยเกมนะผมบอกเลย ผมอยากให้ทุกคนมารู้จักกัน เดี๋ยวเราไปดูค่าเงินรางวัลกันก่อนเลยดีกว่าว่าตารางการจ่ายเงินรางวัลมีเท่าไหร่บ้าง เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็จะมีทั้งหมด
Okay.
เก้า สัญลักษณ์นะ ให้ทุกคนได้เลือกดูกันว่า ตัว Q ตัว A ตัว K มันจะออกยังไงออก สาม อันขึ้นไปถึงจะแตก สี่ อันขึ้นไปถึงจะแตก ออกลายไหนถึงจะแตก ก็ให้ทุกคนเข้ามาดูกันที่ตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวคูณ ถ้าเราเจอนี่ตัวสลัดมันก็จะหมุนตัวคูณให้ ก็เหมือนแบบว่าเราคูณเงินรางวัล สมมุติอันนี้เราได้สิบบาท แล้วตัวคูณมันอยู่ที่สองตัวสองใช่ไหม มันก็จะเท่ากับว่าเอาสองไปคูณสิบบาท เราก็จะได้ยี่สิบ ก็นั่นแหละ ก็คือคูณไปเรื่อยๆ ส่วน scatter scatter รูปนกเนี้ย ก็คือถ้าเกิดเราได้สามอันเนี้ยขึ้นมา มันจะเป็นการหมุนโบนัส การหมุน free spin นะสิบครั้ง เป็นการหมุน free spin สิบครั้ง เป็นอะไรที่ดีมาก พอเราขึ้นไปจะสะสมเงินรางวัล และเอามาคูณให้ให้เราภายในสิบ สิบครั้งนั้น แล้วถ้าเกิดเรายังเจอ scatter ในโหมด free spin อีกนะ เราก็จะได้เพิ่มมาอีกห้ารอบ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยนะ สมมุติเราเล่นสองบาทเงี้ย เราเสียสองบาท แต่เราได้หมุนฟรีสิบรอบอย่างเงี้ย ก็คือดีดีมากเลยนะทุกคน แล้วก็รายเดิมพันต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้ให้ทุกคนได้เข้ามาดูกัน ถ้าทุกคนพอเข้าใจกันคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลย ไปกัน อ่าเอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาล่าค่าหัวโจรสลัดกันเลย ตอนนี้ทุนผมอยู่ที่ เก้าร้อย นะ ผมตั้งหมุน auto ไว้ที่ ห้าสิบ ครั้งนะ เดี๋ยว ห้าสิบ ครั้งวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน พวกรายเดิมพันอะไรต่างๆ ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ที่ต้นคลิป ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ เดี๋ยวนี้เรามาลุ้นกันว่าจะมีโบนัสอะไรแตกไหมอ่า ตอนนี้เราได้มา สามสิบสอง บาทนะ คูณสองคูณสามแล้วนะ สี่สิบ บาทแล้วนะ เราเสียไปแค่ สิบหก บาทเองนะ free spin scatter scatter มาไหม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  มาไหม อ้าวแฮลดิครับ What the fuck? ไอ scatter มาไหม scatter มาอีก ต้องมา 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 scatter มาแล้ว scatter มาแล้วเจ้านกเอ๋ย scatter มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการหมุนรางวัลฟรีโบนัส free spin เลย นี่นะครับ เราจะได้หมุน free spin สิบ ครั้งนะครับ ก็จะมีคูณสามคูณหกคูณเก้าคูณสิบห้า เมื่อเราเข้ามาอยู่ที่หน้านี้ เราก็ไปหมุน free spin กันเลย วันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่ วันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่ วันนี้ทุนผมเก้าร้อยนะ ทุนผมเก้าร้อยนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนมาดูว่าผมจะได้เท่าไหร่ในวันนี้ ไปต่อเลยครับ ไปต่อเลยครับ ไปต่อ ไปต่อ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะทุกคน โบนัสแจกแตกง่ายมากๆเลย เพียงแค่ทุกคนมีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถเล่นได้แล้วนะ แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะเล่นที่ไหน ก็สามารถมาเล่นกับผมได้ที่ ufabetclub นะ สามารถเข้ามาเล่นได้ที่ ufabetclub มาร่วมเล่นสนุกกับผม วันนี้ผมได้เท่าไหร่ นี่คือโบนัส big win นะ big win big win mega win ต้องมานะ mega win มาไหม mega win นะ ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบแปด บาทนะ ผมเสียไป สิบหก บาทเองนะ ไปต่อไปต่อเรายังเหลือ free spin อยู่ เรายังเหลือ free spin อยู่ มีโบนัสอีกไหม ตอนนี้เงินรางวัลสะสมเราอยู่ที่ เก้าร้อย นะ เราไปดูกันต่อ เราไปดูกันต่อ ไปต่อ อื้อหือ นี่ผมได้กำไรมาเยอะมากเลยนะ ดูดิ ผมได้มา สองพัน กว่าบาทแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากสนใจแบบอยากมาเล่นร่วมเล่นสนุกกับผมนะ ก็เข้ามาเล่นกันที่ ufabetclub ร้านหรือ at ubc แปดแปดแปด นะ เข้ามาล่าค่าหัวด้วยกัน ทางทีมงาน ufabetclub พร้อมบริการทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไว้พบกันใหม่ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ